One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ขู่สุขคนเด้อจ้า เมื่อนี้เพิ่งไปตลาดนัดมานะคะก็เลยอยากสิรีวิวว่าไปซื้ออีหยังมาจากตลาดนัด ได้หยังมาแน่นะครับพี่น้องป้องปายค่ะส่วนมากก็ได้ผักผลไม้อันนี้คือ ได้จากผลไม้นะคะวันนี้ร้านประจำกันนะคะแฟนซื้อกันมาเป็นสิบสิบปีแล้วค่ะ หมดไปประมาณหกร้อยบาทไทยนะคะ ช่วงนี้ข้าวของก็แพงขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยหรือว่าเมืองนอกโซนยุโรปก็เหมือนกัน สินค้าหลากหลายอย่าง อุปโภคบริโภคแพงขึ้นนะคะเงินประมาณหกร้อยบาทได้อะไรบ้างนะคะ ร้านประจำกันส่วนมากเขาก็จะห่อนี่แหละค่ะห่อกระดาษมีถุงกระดาษใส่นะคะ แอปเปิลค่ะอันดับแรกแอปเปิลสามลูกนะคะส่วนมากแฟนก็จะเอาไปทำงานด้วยวันละลูกสองลูกก็ว่าไปนะคะ แล้วแอปเปิลนะคะสองลูกก่อนอันดับแรก อันดับที่สองของโตโต้เองนะคะ กีวีค่ะ กีวีสีทองสองลูกก็สองสามวันไปนู่นแหละถึงจะกินนะคะ เพราะมันยังไม่นี่เท่าไหร่ กล้วยหอมค่ะทุกคนค่ะ กล้วยหอมหกลูก จ้ะ เขาให้บัตรส่วนลดด้วยเราก็เก็บสะสมไปไม่รู้เขาลดกันแบบไหนยี่สิบใบต่อ กี่แต้มกี่บาทก็ไม่รู้นะคะ แฟนเขาเก็บไว้นะคะ แล้วก็ได้ส้มนะคะทุกคนค่ะ ส้มสิบลูกนะคะ นี่ค่ะส้มก็โอเคอยู่ ซื้อส้มมาสิบลูกก็ กินได้ว่าหลายวันอยู่ค่ะเวลาอยากกินแล้วก็เอามาแกะกินบ้างนะคะ ทับทิมค่ะทับทิมสองลูกนะคะทุกคนค่ะ อันไหนอีกขั้นสุดท้ายแล้วค่ะ น้ำส้มสองขวดนะคะ น้ำส้มคั้นของเขาคั้นแบบสดๆที่ร้านนั่นแหละค่ะ แล้วก็ มาไว้กินตอนเช้าตอนแฟนก่อนไปทำงานช่วงอาหารเช้าก็เทน้ำส้มกัน ว่ากันไปนี่แหละค่ะ เงินประมาณหกร้อยบาทก็ได้ของประมาณนี้แหละค่ะ ได้ผลไม้อยู่ทั้งหมดมีส้มมีกีวีมีแอปเปิลมีทับทิมแล้วก็มีกล้วยนะคะนี่แหละค่ะราวๆหกร้อยบาทไทยนะคะจ่ายไปเรียบร้อยนะคะ ก็เป็นคลิปสั้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็รีวิวซื้อของซื้อผลไม้นี่แหละค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้ข้าวของแพงเนาะค่ะหกร้อยบาทก็ได้อยู่นี่แหละค่ะ เอาว่ากันไปนะคะหาได้ใช้กันไปเงินทองนะคะ สู้กันต่อไปจ้าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ